Coffee Go มันดียังไงรู้ไหมคะ ตั้งแต่นิทานมา สามสี่ วันแรกเนี่ย อากาศเมื่อก่อนนี่จะเป็นคนที่ตาผ้ามัวมากเลยนะ แล้วเวลากลางวันอ่ะจะเสียบุคลิกภาพมากเลยนะ จะต้องทำเนี้ย เอานิ้วอ่ะเขี่ยที่ที่ตา มันเหมือนเหมือนมีอะไรแบบ มาติดที่ดวงตาของเราอ่ะ แต่จริงๆมันไม่มีหรอก เพียงแต่ว่าตาเรามันแห้ง พอมันแห้งแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้เอามือนิ้วเขี่ยอย่างเงี้ย มันจะเกิดน้ำเข้ามาในในดวงตาของเรา มันจะทำให้เราสบายตาขึ้น อ่า เห็นไหมคะ มันก็ทำให้เราเสียบุคลิกภาพ แต่เมื่อนิดมาทานกาแฟตัวเนี้ยค่ะ Happy Coffee Go ตัวเนี้ย มันรู้สึกได้เลยว่า มันเหมือนมันมีน้ำหล่อเลี้ยงในดวงตาน่ะทำให้ตาเราแบบ วิ่งวิ่งวิ่งมากเลยอะ แล้วเราอะนิสัยเสียมากเลยนะ นอนเล่นโทรศัพท์กลางคืน แล้วก็ปิดไฟ เพราะเราเป็นคนนอนดึกกว่าคนอื่นเขา มันก็จะรบกวนเขา เราก็ต้องปิดไฟ แล้วก็เล่นโทรศัพท์ แสงน้อยมาก ทำให้ตาเสีย ตื่นเช้ามาเนี่ยนะ เมื่อยตาเนี่ย ตามันจะลืมไม่ขึ้น แต่พอตอนเนี้ยมาทานตัวเนี้ยนะ ปัญหาเราเนี้ยหมดไป จริงๆ อยากให้ทุกคนที่มีปัญหาสายตาลองดูนะ เพราะว่าเขาอ่ะมีสารสกัดจากลูทีนนะคะ ลูทีนที่มาจากดอกดาวเรืองอ่ะ เออ มันช่วยบำรุงดวงตาของเราอ่ะ ค่ะ และดีแค่ไหนคะ เราได้ทานกาแฟดีๆ แล้วมี เอ่อ ตัวที่ช่วยบำรุงสายตา และยังช่วยบำรุงอย่างอื่นได้ด้วยอ่ะ นี่ว่ามันตอบโจทย์เราในเรื่องของการทานกาแฟได้ดีมากๆเลยนะ อ่า ขอบอกอยากให้ลองอ่ะ จริงๆนะ